หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Summoner War Chronicles อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาท สะดวกปลอดภัยแน่นอน ทางร้านพี่จอนนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คพาร์ทราคา 275 บาท หรือแพ็คใหญ่ 3,700 บาท ลดเหลือแค่ 2,660 บาท ประหยัดไปพันกว่าบาทเลยนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับติดต่อได้ 3 ช่องทาง เพจ LINE เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Summoner War Chronicles อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ พิเศษมากๆครับ มีชื่อคอนเทนต์ว่าวิธีหาชุดแฟชั่นบอสแมงมุมนั่นเอง ซึ่ง แฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ หรือว่าเติมมากก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูในส่วนของชุดแฟชั่นก่อนนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไป นี่ครับสำหรับชุดแฟชั่นแมงมุมนะครับ มีชื่อเซตว่าเซตพิษนางพญานี่เท่ๆแบบนี้นะครับสำหรับออเบียนะครับ จะคล้ายๆนินจานะ ซึ่งเซตนี้นะครับถ้าใส่ครบเซตเนี่ยจะได้ def บวก 30 นะครับ ที่ผมหยิบชุดนี้มาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับก็คือมันสวยนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมดูด้านขวาครับเขาก็จะมีในส่วนของวัตถุดิบนะครับในการทำชุดนั่นเองนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับอย่างส่วนหมวกนะครับใช้เขาของอารักเน่นะครับก็คือได้จากบอสแมงมุมนั่นเองคุณผู้ชมสามารถกดได้นะครับว่าหาได้ที่ไหนกดที่ item แล้วกดตรงนี้ครับ นี่เขาจะบอกว่าได้จากพิธีการผจญภัยนะครับ หรือว่ารังพญาแมงมุมนั่นเอง ชิ้นที่2นะครับก็คือใช้แกนเวทนะครับสำหรับแกนเวทนะครับสามารถฟาร์มได้นะครับใน map monster ทั่วไปกดดูก็ได้ นี่ครับเขาจะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าไปที่ไหนได้บ้างนะ ต่อไปชิ้นที่3นะครับก็คือขดได้นะครับขดได้เนี้ยจะมีหลายวิธีมากๆนะครับที่สามารถหาได้ เดี๋ยวนี้ค่อยอธิบายแล้วกันในส่วนผ้านะครับก็คือใช้เหมือนกันนะ นี่ครับ ทีนี้ส่วนเสื้อนะครับมันจะมีเพิ่มมาชิ้นหนึ่งก็คือลมหายใจแห่งผืนดินนะครับ จริงๆก็ได้จากบอสแมงมุมนั่นแหละ แต่ว่ามันมีได้จากตัวอื่นด้วยนะ กดเข้าไปดู นี่ครับ ในโหมดของวิถีผจญภัยนะ ได้จากบอสแมงมุมวิหาร ต่อมน้ำตา ห้องทดลอง อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งโอกาส drop อาจจะออกยากนิดนึงนะครับผมในส่วนของปีกนะครับก็คือใช้เหมือนกัน จะมีเสื้อนะครับที่เพิ่มมาแค่ลมหายใจนั่นเอง หลักๆแล้วนะครับ การทำแฟชั่นเนี้ยได้เนี่ยจะค่อนข้างหาได้ยากที่สุดนะครับ โดยรวมชุดนี้ก็คือใช้ได้ทั้งหมดเนี้ย100นะครับ และผมจะมาบอกวิธีนะครับ ในการหาได้นั่นเองว่ามีกี่วิธีบ้างนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับในการหาได้นะครับ มาที่ quest ด้านซ้ายล่างเลย แล้วก็เลือก quest ซ้ำครับ แล้วก็เลือกอันสุดท้ายนะ เลือกมาทางด้านขวาครับ นี่มันจะมี quest ซ้ำให้เราฟาร์มนะครับ สามารถ drop ได้นะครับ อันนี้คือเราต้องใช้สีม่วงนะใช้สีม่วงนะครับ ให้มาฟาร์มอันนี้ได้เลย ต่อไปวิธีที่2นะครับก็คือทักษะอาชีพ แล้วก็ทักษะแปรรูปนะครับ เราสามารถคราฟได้ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย นี่ครับ ได้สีม่วงอันนี้นะสีม่วงอันนี้นะ ซึ่งเราต้องทำทักษะนะครับ แปรรูปให้ถึงเลเวล 6 ก่อน เราถึงจะคราฟได้สีม่วงได้นะครับกดเข้าไป วัตถุดิบนะครับก็ใช้อยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งฟาร์มได้ไม่ยากนะครับ จะมีกิ่งไม้เนี่ยฟาร์มได้ค่อนข้างยากนิดนึงคุณผู้ชมกดดูได้ครับ หลักๆแล้วนะครับ เราสามารถไปรวบรวมได้นะครับไปเก็บได้ตามนี้เลยนะครับกดดูที่กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้นะครับจะมีหลายวิธีด้วยกันนะ แบบไวสุดก็คือทำคำขอของกิลนะครับ หรือว่า quest กิลหรือไปที่เมืองนะครับ แล้วก็หามนุษย์กิ้งก่านะครับ ก็คือส่ง monster ไปเก็บก็ได้ประมาณนี้ หรือเราจะไปรวบรวมเองก็ได้นะครับ ตามเมืองนี้นะ วิธีที่3นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่วิถีการเติบโต เสร็จแล้วคุณผู้ชมมาที่ศึกกวาดล้างนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ที่เขียนว่า แลกโทเค็นกวาดล้างนะครับ กดเข้าไป มันจะเป็นร้านค้าให้เราแลกนะครับ เลือกมาทางขวาบน และเลือกอุปกรณ์ครับ นี่เราสามารถใช้ 500 แต้มนะครับ แลกในส่วนของด้ายสีม่วงได้ ซึ่งเรานะครับจะแลกได้ 10 ชิ้นต่อสัปดาห์นั่นเอง ต่อไปวิธีที่ 4 นะครับ เป็นวิธีที่ไวที่สุดนะครับ มาที่ศูนย์แลกเปลี่ยนหรือว่าตลาด มาที่หัวข้อซื้อสินค้าครับ มาที่หัวข้อวัตถุดิบนะครับ เสร็จแล้วมาที่หัวข้อสร้างครับ แล้วคุณผู้ชมเลื่อนหาได้เลยครับ ด้านล่าง นี่ครับมันจะมีด้ายขายอยู่นะ หรือใครเลื่อนหาไม่เจอนะครับ มาที่ค้นหาสินค้าด้านขวา พิมพ์ว่าขดด้าย และค้นหาสินค้านะครับ นี่มันจะมีด้ายสีม่วงขายเห็นไหมกดเข้าไปครับ นี่เราสามารถใช้เหรียญนะครับ ในตลาดซื้อได้นะครับ ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ประมาณ 1 ชิ้นต่อ 3,000 นะครับ อันนี้คือวิธีที่ไวที่สุดนะครับทีนี้เมื่อคุณผู้ชมนะครับ มีวัตถุดิบครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาคราฟชุดได้เลย เดี๋ยวผมจะคราฟจากเสื้อก่อนนะครับ เริ่มเลย เสื้อชิ้นแรกนะครับ ต่อไปเป็นผ้าปิดปากนะครับ ต่อไปเป็นหมวกนะครับ หรือว่าทรงผมนั่นเอง ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นปีกนะครับ เดี๋ยวเราคราฟเลย โอเค เดี๋ยวเรามาใส่โชว์กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ว่ามันเท่แค่ไหนนะ เท่จัดๆคุณผู้ชม เปลี่ยนทรงผมด้วยเป็นไงล่ะ นี่ฮะ มา ครบเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดบอสแมงมุมนั่นเอง นี่ฮะ โอ้โห ดูดิ ว้าเดี๋ยวนะมันไม่ครบทีมแป๊บนึงนะนี่คุณผู้ชมมันต้องจัดเซตแบบนี้เป็นไง โอ้โห บอกเลยนี่คือออเบียนะครับแล้วก็ น้องๆจินนะครับในคิมิล่าก็มาเป็นบริการเฝ้า เท่จะจัดคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองไป ฟาร์มดูดีกว่าว่ามันเท่แค่ไหนนะครับไปโอ้โหคุณผู้ชมมา ดูดีดูดีใช้ได้ครับมา ออเบียดูเท่ขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับ แฟชั่นชุดนี้นะครับ สุดค่อยเนี่ยเดี๋ยวรออาวุธธาตุมืดนะแม่มันจะดูเท่มากกว่านี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับวิธีคราฟชุดแฟชั่นบอสแมงมุมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับไปลองเลือกชุดแฟชั่นของผู้ชมแล้วก็คราฟมาที่ถูกใจแล้วกันแต่ว่าเซตนี้มันทำง่ายนะครับผมว่า หากใครชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในช่วงท้ายคลิปเนี่ยฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะครับจะมีปุ่มติดตาม TikTok นะครับให้กดทางด้านขวาตอนจบท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า